สวัสดีครับทุกคนแล้วขอยินดีต้อนรับสู่ Double Clutch เล่าไปเรื่อยแบบพอดแคสต์นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมากับเรื่องที่ไม่ยาวมากครับ ก็คือจะพูดถึงเรื่องของ Chet Holmgren ว่าอาการบาดเจ็บครั้งนี้เนี่ยมันถึงขั้นหมดอนาคตของเขาเลยหรือเปล่านะครับอ่ะก็ถ้ายังไงเรามาลองฟังแล้วก็สามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กด sub กดแชร์ให้พวกเรากันเยอะๆกันด้วยนะครับ แน่นอนครับอย่างที่เรารู้ข่าวกันเนาะว่าทางด้านของเซนเตอร์หรือว่า power forward ของ Oklahoma City Thunder เนี่ยครับต้องได้รับอาการบาดเจ็บครับนั่นก็คือ Chet Holmgren draft อันดับสองในปีที่ผ่านมานี่เองนะครับสดๆร้อนๆเลยนะฮะแล้วก็โอ้โหเรียกว่าเป็นข่าวที่น่าเสียดายมากๆสำหรับวงการ NBA เพราะว่าตลอดทั้งปีนี้เขาคงจะไม่ได้เล่นแล้วในปี rookie ของเขานะครับซึ่งโอเคถามว่ามันน่าเสียดายไหมสำหรับ Thunder ในมุมมองผมนะมันน่าเสียดายอยู่แล้วแหละเพราะว่าใครๆต่างก็คิดว่าเฮ้ย Chet Holmgren มาปีนี้ทางด้านของ โอ เค ซี Thunder เนี่ยน่าจะได้เริ่ม kick off กันเต็มที่ว่าแบบเฮ้ยเราอาจจะมีสิทธิ์ลุ้น play in นะโอเคมันอาจจะอยู่ในพื้นที่กึ่งกึ่งแท้งกึ่งกึ่ง play in แต่ว่าโอกาสที่มันจะเข้า play in ได้แบบมันก็มีอ่ะถูกว่าถึงจะไม่เยอะมากนะผมเคยทำคลิปไปแล้วแหละนะครับซึ่งมันก็น่าเสียดายแต่พอเจาะลึกลงไปถามถึงเรื่องว่าเฮ้ย Chet Holmgren อนาคตตรงนี้กับการเจ็บซีซั่นแรกแบบทั้งปีเนี่ยมันมันดีจริงๆหรือเปล่าสำหรับตัวเขาเองและมันโหดร้ายกับเขาสักแค่ไหนนะครับวันนี้เราจะลองยกประวัติศาสตร์กันมาดูสักหน่อยว่าเออคนที่เคยเป็นอย่าง Chet Holmgren แบบเนี้ยจะกลับมาได้ดีแค่ไหนแล้วมันถือว่าหมดอนาคตไหมกับการเจ็บปีแรกนะครับทางด้านของ อี เอส พี เอ็น Stat and Info เนี่ยครับเขาก็ได้ทำมาว่าเฮ้ยตั้งแต่ปี สองพันหก เนี่ยนะครับมันมี Top ทรี Pick นะหรือว่า Pick สาม อันดับแรกเนี่ยสี่คนที่เคยเจ็บไปในปีแรกนะครับนั่นก็คือ Greg Oden Blake Griffin Joel Embiid แล้วก็ Ben Simmons นะครับก็เรียกได้ว่าถ้าดูจากตรงนี้เนี่ยทั้งสามคนนะครับจากสี่คนนะอย่าง Ben Simmons Joel Embiid แล้วก็ Blake Griffin กลับมาโดยมี career ที่ productive นะครับหรือว่าสร้างประสิทธิภาพหรือว่าสร้างความทรงจำให้กับ NBA ได้มากพอสมควรนะครับ Blake Griffin เอาตอนที่แบบไม่ใช่ตอนนี้นะถ้าย้อนกลับไปตอนที่อยู่กับ Lob City อ่ะนะครับผมว่าแฟน NBA ที่ทันดูตอนนั้นอ่ะก็น่าจะเข้าใจว่าเออนะครับ Blake Griffin โหดมากๆนะแม้ว่าจะเจ็บปีแรกไปถูกไหมฮะทางด้านของ Joel Embiid ก็แย่งชิง เอ็ม วี พี อยู่แล้วนะครับทางด้านของ Ben Simmons ก็กลับมาเล่นดีมันมีแค่ Greg Oden เท่านั้นแหละครับที่ค่อนข้างจะ fail ซึ่งทางด้านของ Greg Oden เนี่ยนะครับ คือคนเดียวฮะใน สี่ คนนี้ที่ในปีแรกที่เล่นนะ ไม่ใช่ปีแรกที่อาการบาดเจ็บเราไม่นับนะครับ ในปีแรกที่เล่นเนี่ย เขาไม่ติด All Rookie Team ด้วยซ้ำนะครับ แต่ทั้ง สาม คนนอกนั้นติดหมด ทีนี้นอกจากนั้นคืออะไรบ้างครับ ทั้ง Ben Simmons ทั้ง Joel Embiid แล้ว Blake Griffin ทั้ง สาม คนนี้สามารถติด All Star ได้นะครับ แล้วก็ถูกเลือกเข้าไปใน All NBA Team อีกนะครับ ทั้ง สาม คนเลย เพราะฉะนั้นฮะ ถ้าเราคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย ถ้าเราเอา สาม อันดับแรกใน Top Draft เนี่ยนะครับ Top Draft สามอันดับแรกในที่เจ็บไปในปีแรกมาเนี่ย แล้วตั้งแต่ปี สองพันหก เรามากางเลยว่า เฮ้ย สี่ คนเนี้ยถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์ โอกาสที่อย่างน้อยนะครับ จะติด All Star หรือ All NBA มันก็มีถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกปะเพราะว่าถ้าเรานับเนี่ย สี่ คนถูกไหมครับ รวมเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ หารแล้วก็คนละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Ben Simmons Joel Embiid Blake Griffin สามารถ comeback กลับมามี career ที่ productive ได้ เพราะฉะนั้น สาม คนนี้รวมกันก็คือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีแค่ Greg Oden คนเดียวที่มัน fail ไป เพราะฉะนั้นถ้าเราหยิบทางด้านของ Chet Holmgren นะฮะ เข้ามาในสมการนี้นะครับ เฮ้ย ทางด้านของ Chet Holmgren ก้มดูแล้วมีโอกาสที่จะไม่ไม่ใช่ draft ที่ bust ไม่ใช่ draft ที่ดับ แม้ว่าเขาจะเจ็บในปีแรกก็ตาม นึกภาพออกปะเพราะว่าทั้ง สาม คน Ben Simmons Joel ทางด้านของเบลกยังสามารถกลับมาได้เลย มันมีแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่เป็นความเสี่ยงเท่านั้น ถ้าเรายึดโยงกับสถิติอันเก่าที่มันบอกมา ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นผมยังคิดว่า เฮ้ย ต้องรอน้องแหละ ต้องรอน้องในการกลับมาปีหน้าว่าตัวของแกเนี่ย จะสามารถกลับมาได้เหมือนรุ่นพี่ที่เคยทำไว้แล้วหรือเปล่า ซึ่งจริงๆมันก็ไม่ได้ค่อยโสภาเท่าไหร่หรอกเนาะ ไม่มีใครอยากเจ็บ แต่ในเมื่อมันเจ็บไปแล้วอ่ะ เออ ให้ทำไงได้ เราก็ต้องยอมรับถูกป่ะ เราก็ลองมาดูกันว่า เอ้ย มันก็ยังมีโอกาสเว้ย มันไม่ใช่ว่าน้องจะดับไปซะตั้งแต่ตอนนี้นะครับ แล้วอย่างที่ผมบอกไปเนาะว่ามันมีแค่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่มันอาจจะ fail ซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะ fail หรือเปล่านะครับ มันอาจจะ fail ก็ได้ แต่จะทำยังไงล่ะให้น้องไม่ fail นะครับ ผมว่าอย่างแรกที่น้องต้องมีคือ positive mindset ครับว่าเฮ้ย ไม่ใช่ว่ากูไม่ได้ลงเล่นปีนี้แล้วมันแบบจะจบ career เพราะว่าอายุก็ยังน้อยมากๆ ถูกไหม การที่มี positive mindset เนี่ย การอยู่ที่นั่ง sideline แล้วก็รอดูเพื่อน แล้วก็ถ้าผ่าตัดทำอะไรนู่นนี่นั่นเสร็จนะครับ แล้วกลับมามันอาจจะมีเวลาฝึกซ้อมใน environment หรือว่าสภาพแวดล้อมที่มันเป็น NBA แล้วอ่ะ ไม่ไม่ได้ฝึกซ้อมเหมือนกับที่ตัวเองเคยผ่านมา มันได้รับมุมมองใน NBA แล้วมันได้นั่งดูเพื่อน มันได้ฝึกนู่นนี่นั่นแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเขายังมี positive mindset ตรงนี้อยู่ในการที่จะพัฒนาตัวเอง แม้ว่าจะอยู่ในอาคารการ rehab เออ อะไรประมาณนี้อยู่ ผมว่าเฮ้ย มันก็ยังโอเค มันก็ยังโอเค แบบน้องอย่าเศร้าไปก่อนว่าอันนี้มันคือจบ career มันไม่ใช่จบ career ไง ผมว่าถ้าเขามี mindset ตรงนี้ได้อะอย่างน้อยอะมันมีการพัฒนาขึ้นแน่ๆนะครับ ซึ่งตัวอย่างคือใครล่ะฮะ Ben Simmons เข้ามาด้วยร่างกายที่ดูดีอยู่แล้วถูกปะส่วน Greg Oden เนี่ยจริงๆ ร่างกายเขาก็ดูดีแต่เขามีอาการบาดเจ็บเยอะ ทีนี้ลองไปดูทางด้านของรุ่นพี่อย่าง Joel Embiid ดีกว่าครับ ทางด้านของ Joel Embiid เนี่ยครับโอ้โห เรียกว่าถ้าใครเป็นแฟน Sixers เนี่ยต้องบอกว่า trust the process จริงๆ ครับ เพราะว่าทางด้านของ Embiid เนี่ยเจ็บแล้วเจ็บอีกเหมือนกันใน สอง ปีแรกเนี่ยแทบไม่ได้เล่นเลยใช้คำนั้นดีกว่านะครับแต่ทางด้านของ Embiid ครับสามารถไป work out สามารถพัฒนาสามารถพัฒนาเรื่องการยิงของตัวเองได้ด้วย และไม่ใช่แค่นั้นนะครับทางด้านของ Joel Embiid สามารถพัฒนา frame ของร่างกายเขา frame คืออะไรฮะ คือขนาดตัวเนี่ยครับ ถ้าใครย้อนกลับไปดู Joel Embiid ในตอนที่เข้าลีกใหม่ๆนะ จะพบเลยว่าเฮ้ย ตัวของเขาไม่ใช่แบบนี้นะครับ ตัวของ Joel Embiid คือพัฒนาขึ้นมาบ้างครับ เพราะฉะนั้นการที่เขาต้องนั่งอยู่sideline โอเคมันอาจจะเป็นเรื่องแย่ที่ไม่ได้ลงสนาม แต่ตัวของเขาได้ทำการ integrate หรือว่าลงไปในอยู่ NBA perspective หรือ environment แล้วอะมันช่วยตรงนี้ของเขาได้นะครับทางด้านของ Embiid บอกว่า I haven't played in two years โอ้โห ผมแทบไม่ได้เล่นเลยใน สอง ปีในตอนแรกนะครับ ที่เขาเข้าลีกมา but my game has gotten so much better ครับ ก็คือแต่เกมของผมอะ่ะมันดูดีขึ้นมาก ๆ เลย อันนี้ Embiid บอกในปี สองพันสิบหก นะครับ If you watch the game tape I am not the same guy ถ้าคุณเห็นว่าผมเล่นในเทปยังไงเนี่ย โอ้โห คุณจะบอกเลยว่าผมไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปนะครับ นี่คือสิ่งที่มันเป็นเรื่องดีในเรื่องร้ายแล้วกันที่ผมจะนำมาบอกทุกคนว่าถ้าใครเชียร์ Chet Holmgren อยู่ก็ขอให้เป็นกำลังใจให้น้อง เพราะว่าดูอย่าง Joel Embiid ดิ แกยังแบบพัฒนาตัวเอง พัฒนาไซส์พัฒนาความสามารถของตัวเองขึ้นมาได้ขนาดนี้ เพราะฉะนั้นผมยังหวังว่า Chet Holmgren จะกลับมาได้แน่นอนฮะ สุดท้ายแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้น้อง Chet Holmgren นะครับว่า เฮ้ย ยังมีอีกหลายปีนะครับ นี่คือแค่ เจ็ด ปีแรกเท่านั้น rehab รักษาร่างกายตัวเองให้ดีแล้วมา fight ใน NBA ต่อในปีหน้าถึงแม้ว่าแฟนๆ โอ เค ซี หรือว่าจริงๆ ผมเองก็เซ็งเหมือนกันนะที่น้องเขาเจ็บไป แต่ว่า อ่ะ โอเค รอได้ฮะ รอได้แล้วก็เดี๋ยวมาพิสูจน์กันปีหน้าครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ